สวัสดีครับ Lord of the Rings Online เดี๋ยวเราก็จะมา หาชุดใส่นี่เราขาดผ้าคลุม ผ้าคลุมเท่าไหร่วะ ผ้าคลุมแรกได้แล้ววะ แต่เดี๋ยวเราจะแลกชุดอื่นด้วยนะ ผ้าคลุมเนี่ย ผ้าคลุมชุดนี้มันชุดอะไรวะ นี่ผ้าคลุม ก็คืออันนี้ นี่ผ้าคลุมนะแลกอันนี้มาเซตเดียวกัน เพราะเรามีนี่ละ The Moth เราก็แลก The Moth มาอีก โอ้ แจม เซต The Moth นะ เป็นเซตแบบผีเสื้อ สวย มีผ้าคลุมวิ้งวิ้งเลยนะเห็นเงาเงานิดหน่อย นี่ทำไมดูอันนี้มันเหมือนมันวิ้งวิ้งวะ เนี่ยนะมันวิ้งวิ้งวะ ทำไมของจริงมันไม่วิ้งวะ นี่เหมือนมันวิ้งวิ้ง โอเคไม่เป็นไรนี่แหละได้แล้ว มีหลายเซต นี่เราก็เลือกเซตที่มันเหมาะกับผู้หญิงไงตัวนี้ตัวละครผู้หญิง อันนี้เป็นเด็ก เป็นฮอบบิท ลงดันต่อครับลงดันได้12เหรียญเนี่ย2ใบ 2ใบแล้วก็เดี๋ยวไปวิ่งม้าดิ3ใบก็จะเป็น15ใบ15ใบก็ น่าจะได้ชิ้นหนึ่ง เพราะตุ่มบางอันก็13บางอันก็15 คอสตูมใหม่15มันคอสตูมเก่าน่าจะ13ของที่เราใส่อยู่นี่เป็นคอสตูมเก่า แต่มันก็คงไม่มีใครแบบมีทุกชุดหรือมั้งก็ต้องแลกๆกันไปอะไร เพราะมันมีหลายชุดมาก ดอกไม้ไปไหนหมดวะ ลอสซานัส เจ้าแพะ เจ้าแพะดื้อนี่แพะดื้อทั้งหลาย ปึ๊บปึ๊บ37รู้สึกยังไม่มีไอ้นี่เลยวะไม่มี skill mastery ขึ้นมา เราก็เลยยังใช้ skill ได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ mastery นะมันจะเป็น gambit ที่ทำให้เรากดได้ไวขึ้น มันจะมีประโยชน์เมื่อเราใช้ gambit อย่างเงี้ยที่แบบมี4อันอย่างเงี้ย 4-5 อันจะมีประโยชน์ โชค ในรอบนี้ดอกไม้แม่งน้อยมาก ได้แค่7ใบ โป้งเรียบร้อย <laughs> คิดว่าไปเป็นหมื่น โอ้ นี่อัดไปเท่าไหร่นะ อ๋อเป็นพันเป็นพันไม่ใช่หมื่น พันกว่า อันนี้800ฮะ เลือดมัน700ดูดิคิดเข้าอีกรอบไหม โป้งอ๋อไม่ติดเลยรอบนี้ ถ้าไม่ติดก็เบาอ่ะ รอบนี้โดนเท่าไหร่ โดนไป200เองอะไรวะ ติด critical แม่งโดนเป็นพัน <laughs> damage ต่างกันลิบเหลือเกิน ต่างกันต่างกัน โอ้อันนี้เยอะหน่อยนะ บวกอันนี้บวก ต่างมา ตุ้ม เวลาเรากดแท็บนะมันจะไปติดตัวไกลเลยแปลกมาก สมมติเป็นกลุ่มเนี้ยเวลาเรากดสมมติว่าเราสู้กับ monster ตัวเดียวเรากด tab มันจะติดตัวใกล้นะ แต่เวลาเจอเป็นกลุ่มอ่ะพอกด tab ไม่ชอบโดนตัวไกล ไม่รู้เพราะเหตุใดใช่ไหม มันจะไปล็อกตัวไกลสุดให้ว่ะ แปลกเหมือนกัน บางทีเราจะแบบ skill ต่อเนื่องแม่งก็ไปโดนตัวไกลไงมันก็ กดไม่ต่อเนื่อง ปุ่มเดียวกันแท้ๆนะแต่ว่ามันแสดง ความสามารถต่างกันว่ะ ถ้ามาเป็นหมู่กดแท็บ มันโดนตัวไกลถ้ามาเป็นเดี่ยวๆกดแท็บ โดนตัวใกล้นะสมมติว่ามี2-3ตัวใกล้ๆอย่างเงี้ยเรากดแท็บ มันจะล็อกทีละตัว1 1 1ไปไงแต่ถ้ามาพร้อมกันหมดอ่ะไม่ดันไปล็อกตัวไกล งงเลยงงเลย กี่ดอกแล้วเนี่ย อันนี้19แล้วอ่ะโอ้เอาว่ะ นี่ก้อนหินแล้ววะเฮ้ยเราเดี๋ยวฆ่าไปแล้วนี่ อะไรฆ่าอีกรอบ เอาให้หมด จัดให้หมดละ แผนอยู่ไหนวะ นี่ไง2ตัวมานี่ลากมารวมขวด โอ้โอ้ เฮ้ยหมอนี่มันจะ โดนไหมคิติคอลไหม โป้งอุ้ย โอ้เป็นหมื่นเป็นพันยังไม่ตายตอนนั้นโอ้1,200ฮะ เมื่อกี้ตัวนั้นติด Devastate ไอตัวดำ แม่งรอด เลือดมันเยอะเกินเว้ย ขนาด Devastate นะเนี่ย เมื่อกี้อัดไปโป้ง เป็นพันเลย ซึบ ล็อกเองอันนี้ล็อกเองอะไรวะ นี่ไม่ตาย มา ปึ๊บ ปั๊บ โอ้โหตัวดำนี่มันแสบจริง skill เยอะเหลือเกินตัวดำ ปึ๊บ ตัวดำมานี่ โอ้โห skill มันเยอะ ปึ๊บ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 นะโอ้โห นะครับ นี่เซิร์ฟ lag เซิร์ฟ lag อง แน่ตัวนี้มัน ตัวดำเนี่ย สายแทงว่ะ อันนี้มี12นะ เหลืออะไรวะ17 17ได้ชุดหนึ่ง อะไรดีวะ นี่เราแลกชุดมอดไปแล้ว ชุดนี้ มีหมวกด้วย เดี๋ยวแลกชุดนี้ ชุดอะไรวะเนี่ย Mountain Meadow หมวกอันนี้อ่ะ ชุดนี้ดี มีสวยนะ ต้องเน้นให้เข้ากับตัวละครหน่อย นี่แรกแล้ว มันมีชุดบอมบาดิวด้วยนะ บอมบาดิวก็ดูดีนะ บอมบาดิว มีหมวก หรือว่าชุดนี้ ชุดนี้ก็ดู โอเคเหมือนกัน นี่มีไหลแบบ <coughs> ไหลใบไม้ ไอชุดนี้ก็เจ๋ง15 เหรียญว่ะ15 ใบนะ เอาไหลกันไหมล่ะ เอาไหลมาใส่กันดีกว่า เดี๋ยวดูอีกเซตหนึ่งเซต3เซต3มีอะไรวะ ลีลิสวิน ลิสวินลบ ลิสวินเดส ไอชุดนี้ก็ดีนะใส่แล้วมันเป็นแบบเป็น เหมือนใส่ถุงเท้าเลย <laughs> เว้ย สวยเยอะเลยนะชุดสวยเยอะ ใส่ถุงเท้า เอาเลยดีกว่า เอานั่นก่อนแล้วกันเอาไอ้ชุดไหล่กันแล้ว ไหล่ใบไม้ เจ๋งดี แลกไหล่มัน ล็อกไว้ก่อนนะเดี๋ยวไหล่เรากระเด็น พี่บอกว่า ไหล่ใบไม้เว้ย เข้าท่าเข้าท่านะ นี่ ไหล่ใบไม้ จะได้รู้ว่าเรามาจาก Spring Festival ไหลดีเว้ย เอาไหลก็พอแล้วมั้งชุดไม่ต้องเอาอะเอาแค่ไหล ได้ไหลแล้ว นี่ไหลใบไม้ เจ๋ง ก็ เดี๋ยวเรา teleport กลับบ้านดีกว่าฮะ แล้วไป แข่งม้าอีกเมืองหนึ่ง มันมีชายกับบรีอันนี้คือบรี เดี๋ยวเราจะไปชายมั่ง ดูว่าไหนยากกว่า แข่งม้านี่ไม่ใช่แข่งกับคนอื่นนะมันเป็นการแข่งกับเวลาตัวเองจะมีเวลาบีบให้เราต้องลงให้ทันเลยเนี่ย นี่คือบ้าน ค่าบ้านดิ upkeep หน่อย150ไป upkeep ไป ใช้ม้าตัวนี้ ไม่ใช่ใช้ม้าต้องวิ่งออก ผิดเนี่ย ต้องวิ่งออกเมืองไว้เพราะตอนนี้เราอยู่ตำแหน่งของม้าแล้ว อยู่ตำแหน่งที่จะเริ่มกิจกรรมไอ้แข่งม้านะต้องอยู่นอกเมืองเลย ไป ตรงไหนวะ ตรงนี้ ครับ ไปครับไปครับ เนี่ย เลี้ยวซ้าย ไม่ใช่ก็อยู่ซ้ายบน อยู่หลังไอ้นี่แหละ หลังไอ้พุ่มไม้เนี่ยน่าถึงแล้ว นี่ไง เดี๋ยวมามันเริ่มไหนวะไอ้เริ่มตรงนี้พอดีเลยวะ เฮ้ยมีคนหนึ่ง150ว้าว ดูว่านี้เล่นยากเปล่าวะ อันนี้ก็ได้3ใบนะ ไปซิ ถ้าเป็นฮอบบิทก็ตัวเล็กนะฮอบบิทกับคนแคระเลือกม้าตัวเล็ก เพราะมันจะมา ถ้าตัวใหญ่มันสำหรับมนุษย์กับเอลฟ์อ่ะ นี่อันนี้ ปึ๊บอัพปึ๊บอัพปึ๊บอัพไปเรื่อยๆ ว้าว ว้าว ไม้กิ่งไม้ปึ๊บ มา มา เฮ้ยล่วงเบาล่วงเบาโอ้กระโดดทัน ดีนะกระโดดทันเมื่อกี้เกือบล่วงแล้ว มันไปเหยียบโดนปลายไม้พอดี เอาครับ ซุ่ม เรียบร้อย You won you have won ได้3ใบนี่ เราก็จะเหลือสปริง3ใบใช่ไหม ได้5ใบป่ะ ไอคนนี้ก็จะมาแข่งไว้ นี่เป็นบิออนนิ่งเดี๋ยวมันต้องขี่ม้าตัวสูง แล้วก็ เป็นชีวิตที่มี6ตอนมี15ไปละไปละ เชียร์มันหน่อย เดี๋ยวดูเดี๋ยวมันจะครบรอบเปล่าตามไปดูไหม ตามไปรับมันตรง เดี๋ยวมันจะวิ่งวนรอบยังไง แล้วก็จะมา ส่องมัน รอตรงบันไดเนี่ย เดี๋ยวมันต้องโค้งอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวมันต้องโค้งลงน้ำนี่มา ดูดิมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมันเร็วมันเร็วมันเร็ว ว้าวเฮ้ยมันทันว่ะตัวนี้มันทันว่ะ ตามไปดูเลย โอ้ทันไว้ตัวนี้ทันเข้ามาได้นี่นะมาไม่หาย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเคครับเดี๋ยวเราทิ้งตัวไว้นี่แหละเพราะว่าเดี๋ยวรอบหน้ามาจะได้ขึ้นนี้เลยแล้วค่อยว้าไปบีแลนด์ ใกล้ๆ มีไหลแล้วว่ะเอาไหลมาใส่อื่นเนี่ย นี่ก็ใส่ไหลได้นะ แต่ละตัวไม่มีไหลก็ตัวเลยเอาไหลมันก็ดีนะ แน่ ไหลมันย้อมสีได้ป่ะ เอาย้อมไม่ได้เลย นี่นะ อ๋อนี่เป็นไหลของมันอยู่แล้วนะไหล นี่ไม่มี ไหลมี2ชิ้น เรามี ทดสอบไหลไหนสวยปะ มันมีนี้ไหล อันนี้มันเป็นไหลของไอ้หอยทากไหลสีทอง แต่มันเล็กๆแต่ถ้าไหลใบไม้มันจะใหญ่ๆหน่อย นี่เดี๋ยว ไหลใบไม้กัน ว้อ ดูเป็นแบบขุนนางว่ะ ดูมีราศีเป็นขุนนางดิ นี่ไม่เอาโยนทิ้งไปแล้ว นี่โยนทิ้งไหม ถ้าเราใช้หอกมันใช้พวกนี้ไม่ได้นะ อันนี้เหรอ อันนี้มันไหลของ อ๋อ นี่เป็นของแมปนู้นนี่แมปคาโดลาน เป็นคล้ายๆผ้าคลุม เอาไหลใบไม้ดีกว่าเท่กว่า จัดไปนี่ไหลใบไม้ หัว อันนี้มีไหลอยู่แล้ว นี่มีอยู่แล้วโอเค มันเป็นเซตของมันอันนี้ โอเคครับเอาไหลใบไม้มาใส่ให้กับตัวละครได้แล้วเจ โอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป เนี่ยความจะวิ่งเงี้ยปึ๊บเห็นปั๊บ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  เชียร์ได้นะเชียร์ขอบสนามนี้ได้